สำหรับคนในข่าววันนี้ครับท่านผู้ชมคุณเก้งผมจะพาไปพบกับผู้ชายที่ลบทุกคำสบประมาทเลยก่อนหน้านี้หลายคนบอกเอ๊ะเป็นการทำเป็นงานอดิเรกหรือเปล่านะครับเป็นการสร้างฐานเสียงหรือเปล่าแต่วันนี้เขาลบทุกคำสบประมาทกับสี่แชมป์ในปีเดียวกับผู้ชายที่ชื่อเนวินชิดชอบครับ
คุณเนวินนั้นสามารถทำทีมฟุตบอลจนได้แชมป์อย่างต่อเนื่อง
ครับ
จนได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ซอกกล่าวที่พวกเขาพูดกันครับแล้ววันนี้จังหวัดบุรีรัมย์นั้นนอกจากฟุตบอลเขายังมีกีฬาอื่นเพราะว่าคุณเนวินมองกีฬาแบบเป็นองค์รวมทั้งหมดครับเขาจะทำให้บุรีรัมย์นั้นเป็นแลนด์มาร์คของกีฬาและก็พัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวด้วยครับคุณถ้าเมื่อก่อนเราจะคิดถึงแค่ปราสาทพนมรุ้งเวลาปีไปก็ไปเที่ยวปีละครั้งนะครับแต่ถ้าวันนี้ไปบุรีรัมย์นั้นโอ้โหได้ดูอย่างครบวงจรจริงๆ
ครับ ครับ ครับรวมไปถึงท่านผู้ชมจะพาไปพบกับเพลงเชียร์เพลงนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด We never die บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด บุรี บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
we never die
เวลา
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. We are the champion, we are the number one. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. We are the champion, we are the number one. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die.
ท่านผู้ชมครับแหมแอบตื่นเต้นเล็กๆเพราะว่าตอนนี้ยืนอยู่ใจกลางนะครับ Thunder Castle ปราสาทสายฟ้าสนามเหย้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับกับผู้ชายคนที่ผมบอกไว้คุณเนวินชิดชอบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สี่แชมป์ไปแล้วครับกับปีนี้แปดทีมใน เอ เอฟ ซี ถ้าถามอนาคตของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุณเนวินมองว่าปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง
สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบสี่ เนี่ยเป้าหมายเดียวก็คือ Road to Top ไฟว์ เอเชีย นะครับ
เอ เอฟ ซี ห้าทีมสุดท้าย
ถูกต้องเราต้องเป็นหนึ่งในห้าของเอเชียให้ได้ นั่นคือเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า แน่นอนการประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ทุกแชมป์ในประเทศไทยมันก็เป็นตำนานซึ่งผมคิดว่าไม่มีสโมสรไหนในประเทศไทยเคยทำได้มาก่อน
ครับ
การเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพของประเทศไทยสามปีติดต่อกัน
อืม
ก็ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนการเป็นแชมป์โตโยต้าลีกคัพสามปีติดต่อกันก็ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเป้าหมายผมแน่นอนครับ ผมต้องการเป็นแชมป์เอเชีย
ในมีภายในกี่ปีไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับภายในสิบปีนับตั้งแต่วันตั้งสโมสรมาคือนับจากนี้ไปประมาณหกปีเนี่ย
จะต้องพูด
บุรีรัมย์ต้องไปให้ถึงการเป็นแชมป์เอเชียให้ได้
คนไทยจะได้ฉลองแชมป์เอเชีย
ครับผมผมคิดว่ามันเป็นการตอบแทนความรู้สึก ของแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศถึงแม้คุณยังไม่ใช่แฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่อย่างน้อยเนี่ย ในฐานะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะทำความสุขเล็กๆและความภาคภูมิใจมาให้กับแฟนบอลชาวไทยที่ต่อจากนี้ไปไหนเวลา
อืม
where you come from Thailand ก็โอ
โอ้ I know บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ประมาณนั้นครับเป้าหมายในการทำฟุตบอลของผมก็คือ ผมต้องการไปถึงเป้าหมายที่ คนที่มาประเทศไทยอยากมาบุรีรัมย์ด้วยเหตุผลข้อเดียวคืออยากเห็นสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วอยากมานั่ง
คือที่เรายืนกันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่อยากจะมาซื้อบัตรดูฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านสักแมตช์หนึ่งเหมือนกับเวลาเราไปโอลด์แทฟฟอร์ดของแมนยูเหมือนเราไปเอมิเรตสเตเดียม
คือต้องมีทัวร์ไปอังกฤษก็ไปโอลด์แทฟฟอร์ดไปแอนฟิลด์
อ่าถูกต้องถูกต้องเวลาคุณจะไปสเปนคุณจะไปสนามเรอัลมาดริดคุณจะไปสนามบาร์เซโลนาแต่ว่าวันหนึ่งในเมื่ออาเซียนเปิดคนทั้งเอเชียหรือใครก็ตามแต่ที่มาประเทศไทยเฮ้ยขอไปดูบอลบุรีรัมย์
วันหนึ่งคนมาประเทศไทย บาร์เซโลนาไปคัมป์นู อันนี้คือเรามีระบบมีระเบียบสำหรับบุรีรัมย์และสำหรับบอลในระดับประเทศ บางคนบอกจะไปได้ไกลนะระดับเอเชียเราเหมือนถอยลงมาเรื่อยๆ
ก็ ก็ไกลไกลผู้ไกลคน นะครับถ้านับ
เกิดจาก
ranking ฟีฟ่าก็ ไปให้ไกลที่สุดก็คือตัวเลขเยอะที่สุดนะครับประมาณสักร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอะไรประมาณนั้น
คือปกติเขา นั่นนั่นมันจะท้ายลำดับของตารางแล้วนะ
อ่ามันก็นั่นไงไปให้ไกลไงนั่นไปให้ไกล
เราควรจะปรับเปลี่ยนยังไงบ้างสอง
ก็ผมผมพูดไว้ชัดอยู่แล้วนะครับก็คือต้องเปลี่ยนผู้บริหารสมาคม
อืม
โดยเฉพาะนายกสมาคมเนี่ยนะครับต้องรีบไปผุดไปเกิด
อืม
นะครับฟุตบอลไทยจะได้พ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมผมผมพูดคำนี้เลยนะครับเพราะว่า วันนี้เราเห็นไหมว่าสโมสรนี่มันพัฒนา
ครับ
สโมสรนี่มีมาตรฐานที่ดีขึ้นมีการจัดการที่ดีขึ้นมีระบบที่ดีขึ้นผู้เล่นที่เล่นอยู่ในสโมสรก็ดีขึ้น
อืม
พัฒนาขึ้นแต่พอไปอยู่ทีมทีมชาติที่ไรมันห่วยทุกที
มีคนถามอีกจะไปรอมชอมกันไหมตกลงกันได้ในที่สุดแล้วต่างคนต่างก็แบ่งปันกันไป
ชาติหน้า
ไม่มีวันยืนยัน
เกิดใหม่ยังไม่รู้ว่าจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าระหว่างผมกับคุณวรวี
โอเคยืนยันว่าไม่มีมวยล้มต้มคนดูนะ
คือเรื่องเรื่องส่วนตัวเนี่ยนะครับ ความเป็นคนไทยเนี่ยมันคุยกันได้
ครับ
แต่เรื่องส่วนรวมมันมันไม่ได้หรอก
อืม
ถ้ามาหัวกันแม้กระทั่งเรื่องส่วนรวมบ้านเมืองมันก็ไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟุตบอลมันเป็นกีฬามหาชนเป็นกีฬาที่คนไปดูฟุตบอลเสียสตังค์ทุกคน
ครับ อืม
ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากฟุตบอลเลยนอกจากความสุขในหัวใจเท่านั้น
ครับ
แล้วคนไปซื้อเสื้อทีมชาติไปซื้อตั๋วดูบอลทีมชาติไปเชียร์ทีมชาติเสียตังค์ทุกคน
อืม
เขาต้องการแค่ความสุขคือเห็นผู้เล่นใส่เสื้อธงชาติไทยแล้วเอาชนะ
พูดถึงธงชาติไทยอันนี้คุณเนวินเอ่อเข้ากับกระแส
อ๋อมัน
ช่วง <laughs>
ผมว่ากระแสวันนี้เลียนแบบผม
ฮะ
คือเสื้อเนี่ยนะครับผมออกแบบมา สี่ปีสี่เดือนแล้ว
คือเสื้อ
แล้วสั่งทำสั่งผลิต
ครับ อ่า
มาสี่เดือนแล้วจนได้มาวางจำหน่ายในวันนี้ผมผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า เวลาเราไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันมันมีแค่ธงชาติผืนเดียวไม่ได้
อืมอืม
ผมก็คิดว่าสิ่งที่ผม ต้องการสะท้อนในยามที่แฟนบอลสิ้นหวังจากฟุตบอลทีมชาติก็เวลาสโมสรเล่น
อ๋อ
นะครับ
ไปแข่งระดับต่างประเทศเนี่ย
กับชาติอื่นเนี่ยก็ อย่างน้อยก็มีธงชาติไทยว่าเออฉันมาจากประเทศไทยเฮ้ยยูไม่รู้จักบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่เป็นไรยูจำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ยูต้องจำให้ได้ว่าเฮ้ย
ดูซะ ครับ มาจากประเทศไทย
มาจากประเทศไทย
ท่านผู้ชมนี่เป็นการเปิดตัวเสื้อวันแรกกับช็อปวันแรกด้วยนะครับ
แต่
หลายคนก็เลย
เรากล้าทำเพราะว่าเราเป็นตัวแทนประเทศไทยเราเป็นแชมป์ประเทศไทยแต่ทีมอื่นอาจจะไม่กล้า
อ่า ไม่อ่า
เวลาเอาไปใช้ก็ต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะครับว่าไม่ใช่เอาธงชาติติดหน้าอกตัวเองไปแล้วไปให้เขายำทีละสามศูนย์ สี่ศูนย์มันก็ไม่ไหวนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูกันว่าคนจะเยอะแค่ไหนกับช็อปใหม่แล้วก็คนมาซื้อเยอะกันแค่ไหนครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. We are the champion, we are the number one. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. บุรีรัมย์ยูไนเต็ด we never die. We are the champion, we are the
Buriram United, we never die. Buriram United, we never die. We are the champions, we are the number one. Buriram United, we never die.
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่เปิดช็อปนะครับแห่งใหม่ด้วยแล้วพร้อมกับเปิดตัวเสื้อของฤดูกาลใหม่ด้วย
ฤดูกาลใหม่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พอเห็นภาพคือท่านผู้ชมผมอาจจะไม่เคยนึกภาพแบบนี้มาก่อน นี่คือผ่านไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะครับจากการเปิดช็อปคนยังเยอะอยู่เลยคุณเนวิน
ก็ มันสะท้อนถึงความเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้รับความยอมรับ จากแฟนบอลมากขึ้น
เมื่อกี้คุณเนวินผมไปถามแฟนบอลที่มาเข้าแถวซื้อเสื้อ
ครับ
ระหว่างเนวินชิดชอบเขาจำอะไรการเมืองกับกีฬาคุณเนวินเขาว่าแฟนบอลเขาจำคุณเนวินในแง่ไหนตอนนี้
คือ พูดถึงความจดจำนะครับมันก็มีทั้งสองส่วน นะครับ แต่พูดถึง ความรู้สึกรักและชอบตัวผม
ครับ
นะครับก็คงเป็นเรื่องกีฬา
อืม
ถ้าเทียบสัดส่วนว่าคนที่ชอบผมในทางการเมือง
ครับ
ในฐานะนักการเมืองกับคนที่รักผมและชอบผมในฐานะประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย ผมว่าถึงเวลานี้คนที่รักชอบผมในประธานในฐานะประธานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีมากกว่าคนที่รักชอบผมในฐานะนายเนวินที่เป็นนักการเมือง
นักการเมือง ครับ
อ๋อนึกถึงกีฬามากกว่าครับ
เออ
แต่ก่อนไม่รู้จักบุรีรัมย์เดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้จักบุรีรัมย์
อ้อ
เพราะว่าบุรีรัมย์มีฟุตบอลที่เก่ง
ก็ ก็รู้สึกดีอะค่ะ คือแกมาทำกีฬา ทำด้านกีฬาแล้วทำให้มัน มันรู้สึกดีอะค่ะ ดีกว่าการเมือง <chuckles>
นอกเหนือจากสนามฟุตบอลแล้วที่เราสร้างทีมมาประสบความสำเร็จแล้ว อนาคตก็จะมีบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตอีก ไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีเนวินชิดชอบก็ทำได้
ไม่ไม่ไม่มีความจำเป็น
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยเป็นนายเนวินที่ได้รับความยอมรับจากภาคเอกชนภายในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เดินไปพร้อมกับคนในจังหวัดบุรีรัมย์ในการสร้างเมืองบุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
เราสามารถทำให้เมืองบุรีรัมย์เนี่ยมัน เจริญมันก้าวหน้าและมันมีมูลค่าเพิ่มมากมายมหาศาลมากกว่าในอดีตที่เราเป็นนักการเมือง
ครับท่านผู้ชมพูดถึงสนามแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหนครับ
พวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเรามาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเรามาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์
ท่านผู้ชมครับอีกเพียงแค่ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีแล้วนะครับนี่จะเป็นสิ่งที่คนบุรีรัมย์หรืออาจจะอีกในหนึ่งก็คือคนไทยจะได้เห็นเกิดขึ้นในประเทศไทยข้างหลังนี่เราจะเห็นเป็นยังไงบ้างครับคุณเนวิน
นี่นี่นี่คือพื้นที่บริเวณที่เราจะสร้างเป็นบุรีรัมย์ International Circuit
ครับ
ซึ่งจะเป็นสนามแข่งรถยนต์ทางเรียบและมอเตอร์ไซค์ทางเรียบ
อืม
ที่ดีที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นมาตรฐานโลก
ดีที่สุดอีกแล้ว ครับ
คำว่ามาตรฐานโลกในที่นี้ก็คือว่าสำหรับรถยนต์ทางเรียบเนี่ย สนามเนี่ยถูกออกแบบมา เพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานของ เอฟ ไอ เอ ซึ่งเราใช้คำว่าเกรด วัน
อืม
เอฟ ไอ เอ เกรด วัน ก็คือ เอฟ ไอ เอ ที่สามารถแข่งฟอร์มูล่าวันได้
แข่งได้
ใช้แข่งฟอร์มูล่าวันได้มาตรฐานเป็นไปตามที่ สมาคมจัดการแข่งขัน รถยนต์ของโลกในทางเรียบของโลกเขากำหนดนะครับก็สามารถแข่ง ฟอร์มูล่าวันได้แล้วก็สามารถใช้แข่งเป็น เกรด A
อืม
ของ เอฟ ไอ เอ็ม
ครับ
คือมาตร องค์กรที่ควบคุมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบของโลก ก็ระดับก็จะเป็น มอเตอร์ จี พี นั่นหมายความว่า
ครับ
ภายในเดือนสิงหาคมของปี สองพันสิบสี่ สนามนี้ ก็จะต้อง พร้อมที่จะใช้จัดการแข่งขัน World Series สำหรับรถยนต์ทางเรียบแล้วก็มอเตอร์ไซค์ทางเรียบ
และเห็นตั้งแต่มาเมื่อวานเห็นคุณเนวินก็มาดูแลงานเองมาประชุมงานเองด้วย
ก็ มันก็เป็นธรรมดา <laughs> เป็น นิสัยถาวรของผม
เขียนคือวิศวะสถาปัตย์ออกแบบเขียนแบบมาเราเช็คอย่างเดียวจบไม่ไม่พอ
ไม่พอครับคือต้องดูว่าปฏิบัติจริงเวลาใช้งานจริงมันเป็นอย่างไรพฤติกรรมของคนดูเป็นยังไง ลักษณะโฟลว์ของการใช้งานเป็นยังไง
อืม
บางทีเนี่ย เเราก็ต้องยอมรับว่า คนออกแบบก็คิด อยู่ในโลกของคนออกแบบแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงที่มันจะต้องปรับแก้ไข
อืม
เราก็จะต้องเป็นคนแก้ไข
ท่านผู้ชมนี่คือเราเห็นแล้วว่าความสำเร็จของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการแข่งขันหรือว่าในแง่ของฐานแฟนคลับนี่เราเห็นอนาคตนะครับบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแต่ว่าแนววิธีคิดแหมมีหลายคำถามเหลือเกินที่เกี่ยวข้องกับคุณเนวินโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของวงการฟุตบอลจะเป็นยังไงไปพบกันช่วงหน้าครับ